สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะ เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดวันอาทิตย์ร้องขอค้าขายที่เดิม หลังเทศบาลท่าไสลวดจัดพื้นที่ใหม่ แล้วค้าขายไม่ดีเท่าที่ควร อาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 20 ชุมชน ออกปฏิบัติหน้าที่กำจัดลูกน้ำยุงลายในเขตเทศบาลนครแม่สอด หน่วยงานราชการร่วมกับประชาชนครูและนักเรียน ร่วมพัฒนาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดโครงการ การอบรมนักเรียนเพื่อการบริบาลเด็กเล็กและคนชราค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 หรือสพป.ตากเขต 2 โดยนายอโนไทย ไทยวันศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตได้ริเริ่มโครงการ การอบรมนักเรียนเพื่อการบริบาลเด็กเล็กและคนชราให้กับโรงเรียนต่างๆในสังกัด โดยเริ่มนำร่องในโรงเรียนที่มีความพร้อมทั้ง 5 อำเภอในสังกัด สพป.ตากเขต 2 โดยวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ เก็บข้อมูลไปศึกษากำหนดแนวทางการช่วยเหลือ หรือให้คำแนะนำเพื่อนำไปใช้กับเด็กเล็กและคนชรา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนต่อเด็กและคนชรา นอกจากนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ด้านสุขวิทยาอาหาร การออกกำลังกาย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยเนื้อหาหลักในการอบรมประกอบไปด้วย การทำความสะอาดร่างกาย สอนแปรงฟัน อุบัติเหตุ และการป้องกันในเด็กเล็ก การเปลี่ยนแปลงของผู้สูงอายุ ด้านอาหาร สิ่งแวดล้อมสำหรับผู้สูงอายุรวมถึงการนวดคลายเครียดเบื้องต้นอีกด้วย ซึ่งภายหลังการอบรมนักเรียนจะต้องนำไปฝึกและปฏิบัติแก่ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านในชุมชน เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน และการติดตามอย่างต่อเนื่องรวมถึง ซึ่งจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน อีกทั้งเพื่อฝึกให้เด็กเกิดจิตสำนึกและจิตอาสาในการเสียสละในการบริบาลเด็กเล็กและคนชราในชุมชนของตนเอง โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาเป็นวิทยากรและให้ความรู้ในครั้งนี้ นายวิมลแปงติ๊บผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่า โรงเรียนแม่สอดบริการจัดอบรมโครงการ การบริบาลเด็กและคนชรา ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวนทั้งสิ้น 77 คน ตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขต ที่ได้ริเริ่มโครงการ และโยงไปถึงค่านิยมหลัก 12 ประการของรัฐบาล โดยเด็กที่อบรมไปแล้วจะต้องไปช่วยครอบครัวของตนเองก่อน โดยไปช่วยน้องดูแลปู่ย่าตายาย รวมถึงช่วยเหลือคนในสังคม เช่นโรงพยาบาลหรืออนามัยชุมชน อีกทางหนึ่ง และทำการบันทึกข้อมูลติดตามขยายผลอย่างต่อเนื่อง
ครับของโรงเรียนแม่สอดมีการจัดอบรม การบริบาลเด็กและคนชราให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1จำนวน 77 คน เพื่อให้สนอง นโยบาย ดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1 สนองนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต 2 ก็คือสนองนโยบายของท่าน รัฐบาล โดยเราจะโยงไปถึงค่านิยม 12 ประการ ค่านิยม 2 ประการที่เห็นเด่นชัดเลย ที่เข้าตรงๆเลยก็คือข้อที่ 3 3 กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ คำว่ากตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจก็คือ เด็กจะได้นำไปใช้ เด็กจะมีพี่ มีน้อง มีปู่ มีย่า มีตา มียาย ในครอบครัวนี้ เด็กที่อบรมไปแล้วเนี่ย อันดับแรกจะต้องไปช่วยครอบครัวก่อน คือช่วยเลี้ยงน้อง นะ ดูแลน้องเล็กๆ อันที่สองก็คือไปดูแลคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ที่มีคนชราอยู่ในบ้าน และข้ออื่นๆในนโยบายตรงนี้ ก็ยังมีข้ออื่นๆอีก เช่นข้อ 12 นะ คือมีส่วนร่วมที่ให้นักเรียนดูแลในเรื่องของสังคม เช่นนักเรียนอาจจะไปที่โรงพยาบาล ไปดูแลคนเจ็บคนป่วย ช่วยเหลือคนชรา อย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นสิ่งตรงนี้นะครับ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดอบรมตรงนี้ ให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยตรง อย่างแท้จริงครับ
วันนี้ได้มาอบรมนะโครงการอบรมนักเรียนเพื่อ รู้เรื่องเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของ ผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ รู้เรื่องเกี่ยวกับการมีโรค ต่างๆที่เกิดขึ้นกับ ผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็รู้เรื่องการจัดอาหารของเด็กวัยก่อนเรียนค่ะ ความรู้ที่จะได้นะคะ หนูจะไป ให้ความรู้กับคนที่บ้านค่ะ อย่างเช่นปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้า เขามีแบบ อาการเบาหวานอย่างนี้เราก็จะแบบแนะนำให้เขาลดกินอาหารหวานของเค็มแบบนี้ค่ะ แล้วก็
เป็นเด็กแล้วครับ
ให้เด็ก ก็แบบ จะให้แบบ จัดอาหารให้เขาแบบเป็นอาหารของเด็กค่ะ อย่างเช่น ไม่ต้องเผ็ดเกินไป
ถูกสุขลักษณะ
คะ
ถูกสุขลักษณะ
ถูกสุขลักษณะของเด็กค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ค่ะและเป็นอาหารที่มีประโยชน์ถูก มีอาหารสารอาหารครบ5หมู่อะค่ะ
ผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจจัดประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจเขตเทศบาลนครแม่สอด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด จัดประชุมพร้อมจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 โดยมีนายเป็งอินลวง ประธานผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ และนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดนำผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่พยาบาลจากศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด นำโดย นางกาญจนาแก้วสุขพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ นางสาวปิ่นมุกรูปสูงเภสัชกร นางอารีนำพา แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ และนางสาวนิตยาสิริมา นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด มาอบรมให้ความรู้ แก่ทางผู้สูงอายุในเรื่อง โรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ พร้อมนำการออกกำลังกายในท่าฤาษีดัดตน ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุในครั้งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ การเข้าร่วมกิจกรรม การจัดกิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป อาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 20 ชุมชน ออกปฏิบัติหน้าที่กำจัดลูกน้ำยุงลาย ในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ หลังได้มีการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชน ตามโครงการรณรงค์ป้องกัน และควบคุมโรคไข้เลือดออก ประจำปี 2558 ของกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2558 แล้วนั้น โดยในวันนี้จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2558 ทางกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนแต่ละชุมชนทั้ง 20 ชุมชนจะออกปฏิบัติหน้าที่สำรวจลูกน้ำยุงลายแจกทรายอเบตในครัวเรือนแต่ละหลังคาเรือนโดยออกสำรวจภาชนะที่บรรจุน้ำที่ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคตามจุดเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดได้จัดทำกิจกรรมโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปีงบประมาณ 2558 ครั้งที่ 1 ในระหว่างวันที่ 9 จนถึงวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ 2558 ในการออกปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวประกอบไปด้วยการออกสำรวจและทำการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตามครัวเรือนชุมชนวัดและโรงเรียนโดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนและพนักงานกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมสำรวจตามแผนงานดังกล่าวจึงประชาสัมพันธ์ให้แต่ละครัวเรือนชุมชนวัดและโรงเรียนแต่ละแห่งให้ความร่วมมือในการออกปฏิบัติหน้าที่ของทางอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนและพนักงานกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมไว้ณที่นี้ หน่วยงานราชการร่วมกับประชาชนครูและนักเรียนร่วมพัฒนาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ นายอิทธิพลเทพพิทักษ์ผู้ใหญ่บ้านขุนห้วยช่องแคบนางเจรนันท์สุภาโท รักษาการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบเจ้าหน้าที่ทหารจากหมวดปืนเล็กที่2ร้อยร1433ชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 นายบัญญัติทรงซาหัวหน้าสวนป่าพบพระบ้านห้วยหมีจ่าสิบเอกธงชัยเกตแก้วร้อยทพ3501สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคณะกรรมการโรงเรียนและประชาชนร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากประมาณ300คนร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบ นางจิรนันท์สุภาโทรักษาการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบกล่าวว่าการที่ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนในวันนี้เนื่องจากคณะกรรมการโรงเรียนคณะครูคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ร่วมประชุม และมีโครงการนี้เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้เกิดความสามัคคีทุกภาคส่วนและเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ชุมชนรักท้องถิ่นโดยร่วมกันทำความสะอาดโรงเรียนซ่อมระบบประปาในโรงเรียนและองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบพร้อมบุคลากรนำรถกระเช้ามาดำเนินการซ่อมไฟฟ้าในโรงเรียน โรงเรียนบ้านขุนห้วยช่องแคบตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2512 โดยบาทหลวงคาเบรล ตรีเกรอัส นักสอนศาสนาชาวฝรั่งเศส ดำรงอยู่ด้วยวิธีการรับบริจาคช่วยเหลือจากองค์การของศาสนาคริสต์ โดยจ้างครูชาวกะเหรี่ยงมาเป็นผู้สอน และในปีต่อมาในวันที่ 20 สิงหาคม 2521 บาทหลวงคาเบรล ตรี เกรอัส และเจ้าหน้าที่ทางศาสนาคริสต์ได้ทำการมอบโรงเรียนให้กระทรวงศึกษาธิการ โดยเจ้าหน้าที่กิ่งอำเภอพบพระร่วมเป็นตัวแทนรับมอบ ในสมัยนั้น โรงเรียนบ้านขุนห้วยที่ตั้ง 31 หมู่ 3 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตากสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เขต 2055-507065 โรงเรียนขุนห้วยบ้านช่องแคบ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึงป.6 ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษา 10 คน มีนักเรียน 148 คน พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดวันอาทิตย์ ร้องขอค้าขายที่เดิม หลังเทศบาลท่าสายลวดจัดพื้นที่ใหม่ แล้วค้าขายไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ที่บริเวณหน้าสะพานมิตรภาพไทยพม่าตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดวันอาทิตย์บริเวณ ถนนหน้าสะพานมิตรภาพไทยพม่าจำนวนกว่า100 คน ออกมายืนประท้วง ร้องขอใช้พื้นที่บริเวณถนนหน้าสะพานมิตรภาพไทยพม่า ซึ่งเคยมีการตั้งแผงค้าขายข้าวของอาหารและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ในวันอาทิตย์ ซึ่งทางเทศบาลตำบลท่าสายลวด ได้มีการจัดหาสถานที่วางสิ่งของในการค้าขายใหม่ ให้กับทางพ่อค้าแม่ค้า อันเนื่องจากจุดเดิมบริเวณถนนหน้าสะพานมิตรภาพไทยพม่า การวางสิ่งของเป็นการกีดขวางเส้นทางจราจร ทำลายทัศนียภาพ และก่อให้เกิดปัญหา หากมีการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การเป็นเมืองเขตเศรษฐกิจพิเศษตากในวันข้างหน้า ทางเทศบาลตำบลท่าสายลวดจึงได้จัดเตรียมสถานที่ ตลาดนัดวันอาทิตย์ให้แก่พ่อค้าแม่ค้า โดยทางพ่อค้าแม่ค้าหลายราย ไม่พอใจสถานที่ในการวางแผงขายของแห่งใหม่ เพราะทำเลไม่เหมาะสมแก่การค้าขาย น้ำไฟไม่มี และไม่มีผู้คนรู้จัก จึงรวมตัวกันมาเรียกร้อง ขอใช้สถานที่แห่งนี้ บริเวณหน้าสะพานมิตรภาพไทยพม่า ในการวางแผงขายของดังกล่าว ซึ่งการเจรจาใช้เวลากว่าชั่วโมง จึงได้ผลสรุปว่า วันอาทิตย์ยังใช้สถานที่แห่งเดิมในการวางแผงขายของ และทางเทศบาลตำบลท่าสายลวด จะนัดพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดมาประชุมหาข้อตกลงกันอีกครั้ง ในวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ เวลา 10 นาฬิกา ที่สำนักงานเทศบาลตำบลท่าสายลวดอีกครั้ง หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงต่อไป ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ <laughs>